รีวิว Toyota bZ4X ปี 2025 ยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นเรือธงแห่งอนาคตจาก Toyota ในยุคที่เทคโนโลยีด้านยานยนต์เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย หนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2025 ก็คือ Toyota bZ4X รถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรกที่ Toyota เปิดตัวภายใต้ซีรีส์ bZ หรือ Beyond Zero ซึ่งหมายถึงอนาคตที่ไร้มลพิษและยั่งยืน การออกแบบภายนอก ล้ำยุคและโฉบเฉี่ยว Toyota bZ4X มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่ดูโดดเด่นทันสมัย สะท้อนความล้ำสมัยของยานยนต์แห่งอนาคต ตัวถังมีรูปทรงแบบ SUV ขนาดกลางโดยมีเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมเติมความสปอร์ตให้กับรถทั้งคัน กระจังหน้าปิดทึบตามแบบฉบับของรถไฟฟ้า ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้การระบายอากาศแบบเครื่องยนต์สันดาป นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและเส้นหลังคาที่ลาดเทเล็กน้อย คล้ายกับสไตล์คูเป้เสริมให้รถดูปราดเปรียวมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร กว้างขวางและล้ำสมัย ภายในของ Toyota bZ4X ปี 2025 ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวเน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 คนเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง และการตกแต่งด้วยโทนสีแบบโมเดิร์นมินิมอล จุดเด่นภายในคือแผงคอนโซลดิจิทัลที่ดูทันสมัย มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงและฟังก์ชันเชื่อมต่อแบบ Cloud-based ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้แบบ OTA Over the Air พวงมาลัยแบบโยเกะในบางรุ่น เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มความรู้สึกล้ำอนาคตให้กับรถรุ่นนี้ ขุมพลังและสมรรถนะ Toyota bZ4X ใช้พลังงานไฟฟ้า 100%ไม่มีเครื่องยนต์น้ำมันแม้แต่นิดเดียว รุ่นปี 2025 มีตัวเลือกมอเตอร์เดียวแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD กำลังรวมสูงสุดประมาณ 214 แรงม้า และแรงบิด 266 นิวตันเมตรในรุ่น AWD อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 7 วินาทีซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับ SUV ขนาดกลางที่เน้นการใช้งานทั่วไป แบตเตอรี่ขนาดประมาณ 71.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP และสามารถชาร์จแบบเร็ว DC ได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ความปลอดภัยและเทคโนโลยี ในด้านความปลอดภัย Toyota bZ4X ปี 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 ที่สามารถควบคุมพวงมาลัยและความเร็วได้ในบางสถานการณ์ ช่วยลดภาระของผู้ขับขี่ในระหว่างการเดินทางไกล ความคุ้มค่าและราคา สำหรับประเทศไทยคาดว่า Toyota bZ4X ปี 2025 จะมีราคาจำหน่ายอยู่ในช่วงประมาณ 1.3 ถึง 1.6 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าระดับเดียวกัน เช่น Hyundai IONIQ 5 Kia EV6 หรือ BYD Seal แม้ว่าในช่วงแรก Toyota bZ4X อาจดูมีราคาสูงเมื่อเทียบกับรถเครื่องยนต์น้ำมัน แต่เมื่อนำค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ามาก และสิทธิประโยชน์จากภาครัฐมาพิจารณา ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว สรุป Toyota bZ4X ปี 2025 เป็นก้าวสำคัญของ Toyota สู่โลกของยานยนต์พลังงานสะอาด ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย และความน่าเชื่อถือในแบรนด์ Toyota bZ4X จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ไฟฟ้าคุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้